อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมพาไปดูรถบ้านนะครับอีกคันหนึ่งจากเจ้าของใช้เองเลยนะครับคันนี้เป็น m a d ด้ t 50นะครับี0 8เครื่องคอมมาเร็วนะครับ2,005เทอร์โบเป็นตัว OpenCAP นะครับขับได้ไฮเดนเดอร์ er ยกสูงครับจากโรงงานเลยสวยๆแล้วครับคันนีอ้อันนี้ดูล้อแม็กนะครับล้อแม็กของมัน เดิมเดิมเลยนะครับไปดูรอบกันกันครับไปท้ายดูช่วงล่างกันครับไม่มีปุนะครับ งวางแน่นๆอยู่เลยครับทรงวางส,งสวยๆเลยครับคันนี้ใครเอาไปใช้หนึ่งคุ้มเลยครับใช้งานยาวๆเลยครับคันนี้ขับดีจริงครับวิ่งดีประหยัดรอบคันก็ประมาณนี้นะครับแล้วผมจะพาไปดูภายในต่อครับผมอะ เดี๋ยวผมจะพาไปลองเปิดแฉกดูนะครับนี่เปิดแคปแล้วดูภายในกันนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมครบุ้มนะครับ cái chỗ ô tô này các bạn cái tay cầm Khi giao tiếp tông lạc chất มันมดใหม่นะครับผมไปโรเตียแม่นๆอยู่นะครับผมจะได้ไฟควบคุมเลยทีวางแก้งอ่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมผมไปดูห้องเครื่อง ่ะครับต่อไปนี่ผมพามาดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องสวยนะครับดูความเดิมไม่เดิมนะครับทุก ยิ่งดีนะเดี๋ยวไปดูที่วัดธรรมเนียรกัน,น,กนไม่มีวันไม่วันไม่เลยยิ่งเงียบๆนะครับแน่นน่น,นอ่าใครสนใจก็โทรมาได้นะครับผม เบอร์0957653239นะครับดูรถได้ที่อำเภอมกเหล็กนะครับจังหวัดสระบ,บุรีสนใจก็รีดติดต่อมานะครับผมราคาคุยกันได้แน่นอนครับใครได้ไปคุ้มครับผมรถบ้านใช้เองเดิมๆนะครับคันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ